สวัสดีค่ะ มาพบกับอาหารอินเดีย อร่อยอร่อยเมนูใหม่ๆได้ทุกวันที่นี่นะคะแม่หญิงจะพยายามลงทุกวัน ถ้าไม่ทุกวันก็อาจจะ ไม่ลงสักวันหนึ่งแต่วันรุ่งขึ้นก็จะมาแล้ว ถ้าไม่มีอะไรติดขัดนะคะ วันนี้จะพาทำ ปานีร์ติ๊กก้า มาซาล่า แน่นอนถ้าพูดถึงคำว่าปานีก็จะต้องมีปานีนะคะ หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมประมาณนี้ ชิ้นใหญ่ว่างั้นเหอะ แล้วก็จะมีพริกหวานนะคะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่เหมือนกัน หัวหอม ที่จริงอ่ะ เขาไม่มีหรอกมะเขือเทศ แต่แม่หญิงอะชอบกิน ขอใส่นิดนึง นะคะ แล้วก็มีมะนาวสักลูกหนึ่งนะคะ เดี๋ยว ส่วนผสมทั้งหมดแม่หญิงจะเขียนรายละเอียดให้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะบอกคร่าวๆ ตัวนี้เป็นโยเกิร์ตนะคะ ถ้วยหนึ่ง แป้งซัตตู้ แป้งถั่วลูกไก่ซัตตู้นะคะ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ขิงกระเทียมบด วันนี้จะใส่ black pepper คือพริกไทยดำด้วยนะคะ ปกติแม่หญิงทำอาหารจะไม่ค่อยใส่พริกไทยดำเนาะ แล้วก็นอกนั้นจะเป็นมาซาล่าปกติ ก่อนอื่นเราจะมา marinate หรือว่าหมักปานีกับผักกันก่อนนะคะ น้ำหมักก็จะมี ใส่ดาฮีลงไป โยเกิร์ตนะคะ แล้วก็ขิงกระเทียมสับ ขิงกระเทียมบด อ้าว เดี๋ยวสับเดี๋ยวบด งงเด้ เกลือ นะคะ เกลือไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่ามันไม่มีมันฝรั่ง เดี๋ยวเค็มจะมีปัญหาอีก มาซาล่าก็จะใส่ เมื่อกี้ใส่เกลือไปแล้วเนาะ ต่อไปคือ ผงยี่หร่า พริกแดง พริกแดงใส่สัก2ช้อนนะคะ ชาร์ตมาซาล่า กะรัมมาซาล่านิดนึง ฮัลดี้ ขมิ้น บางทีก็นึกไม่ออก โอเค ทันเนาะ เราก็จะใส่ อาจวน ไปสักนิดหนึ่งนะคะ พอหอมๆไม่ใส่ลูกผักชีนะคะงานนี้ เสร็จแล้วเราจะใส่ พริกไทยดำ มะนาว น้ำมะนาว สักซีกหนึ่ง สัตตู เราก็จะใส่ น้ำมันมัสตาร์ดนะคะ คนค่ะทีนี้ พอเราคนเข้ากันแล้วอ่ะเราสามารถ ชิมรสได้นะคะว่าเราต้องการรสแบบไหน เค็มหรือยัง ก่อนที่เราจะหมัก ชิมได้รสอะไรหมักมาเวลาย่างแล้วมันก็ได้รสนั้นแหละ แต่แม่หญิงไม่ชิมนะเพราะว่า ในครัวที่อินเดียเนี่ยเราจะไม่ชิมอะไรในครัวเลย ชิมแล้วก็ต้องไปล้างมือใหม่ ขี้เกียจว่างั้นเถอะแน่ ถ้าเราต้องการให้มันเป็นสีแดงนะคะ เราก็ใส่พริกแดงเพิ่มมันไม่เผ็ดหรอกค่ะ พริกแดงใส่เพิ่มไปนะคะ มันไม่เผ็ด แต่ถ้าเรา จะใช้สีผสมอาหารเลยก็ได้ พอเข้ากันประมาณนี้แล้วนะคะ แม่หญิงว่ามันข้นไปนิดนึงเดี๋ยวใส่น้ำหน่อย เดี๋ยวมันจะไม่มีตัวนำพาให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อ ข้นเกิน ให้มันเหลวนิดนึง ได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาผักทั้งหมดค่ะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวสิพี่มะเขือเทศใจเย็นๆ มะเขือเทศแม่หญิงจะหั่นครึ่งนะคะ คั่วตัดทิ้งไป ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะมะเขือเทศแม่หญิง ติดนิสัยกินบาร์บีคิว ต้องมีมะเขือเทศ นี่ถ้ามีสับปะรดก็ใส่ด้วยนะ ความจริงแล้วเราอยากใส่ผักอะไรก็ใส่ไปโลดค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ จะใช้มือก็ได้ค่ะ เราก็จะหมักเขาไว้นะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมง ใส่ ตู้เย็นไว้นะคะ ช่องธรรมดา จะแรปไว้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นทิ้งไว้ 2 ชั่วโมงนะคะ ไม่ใช่ช่องฟรีซนะ <laughs> ช่องธรรมดา แล้ว เดี๋ยวกลับมาปิ้งกันค่ะ ครบ 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ เรามาเสียบไม้เตรียมย่างกันค่ะ แทนดูซิแม่หญิงได้อะไรมา พอดีไปเจอไม้ไผ่ มีอยู่หลังร้าน ก็เลยไปขุดมาเหลา พอแก้ขัดเนาะ เราก็จะมาเสียบกันนะคะ เดี๋ยวก่อนเสียบขอคลุกสักนิดนึง ไหนๆก็เลอะแล้ว ว่ากันไป ใส่เสียบสลับกันไปนะคะ เนื่องจากว่าไม้เขาเล็กนะคะ ก็จะต้องเป็นทรงนี้ ปนี พริกหวาน แอบเสียบมะเขือเทศไปหนึ่ง หัวหอม หัวหอมคือมันแตกแท้ ได้แค่นี้แหละ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเสียบให้เสร็จนะคะ เราไปย่างกันทีเดียวเลย ก็เสียบเสร็จแล้วได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปปิ้งกันเลย มาที่กระทะโรตีของเรานี่แหละ ไม่ต้องอื่นไกล วางลงไปเลยนะคะ เตรียมเนยสดไปด้วยนะคะ เอาไว้แบบพรมๆ เวลาทอดใส่เนยสดหน่อยนึงก็จะหอม แปรงไม่มีนะคะ มีดนี่แหละ หอมมากเลยอ่ะ ปิ้งไปนะคะ จนกว่าจะสุก นี่นะคะ ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือสุกแล้วนะคะ เป็นสีน้ำตาลเลย เนี่ย ก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เรามาใส่จานกันนะคะ ปานีร์ติ๊กก้า หรือจะเรียก บาร์บีคิวอินเดียก็ได้นะคะ มันก็คล้ายๆอ่ะ แต่ว่าบาร์บีคิวเขาก็จะมีเนื้อสัตว์เนาะ อันนี้จะไม่มี ก็จะประมาณนี้นะคะหน้าตา ปานีร์ติ๊กก้า มาซาล่า นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมค่ะ